ผมจะพามาดู ฉีดยา ข้าวในแปลงนา วันนี้ มาห้าคนครับ หญ้ามันรก ในแปลงข้าวเสร็จแล้วก็จะ ให้เขามาฉีดให้ เดินตามกันไป ที่ไปตักน้ำ ตามมาดูเลยครับ เดี๋ยวตามมา ดูหญ้าครับ หญ้าอย่างรก เดี๋ยวประมาณอีกจัก อาทิตย์ กว่าๆ หลังจากฉีดไปแล้ว เดี๋ยว หญ้าก็หาย ครับ ตอนนี้จะพามาดูเขากำลังจะผสมยา ใส่เครื่อง รอยลุงชินแกมาทำรุ่นข้าว ข้าวแกงาม ครับ มาตามมาดู ประมาณ 7 โมงกว่าแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผสมยาแล้วก็ มาแล้ว สองหน้าหมดไหม แกกำลังจะผสมยาเนี่ย ลองติดเครื่องดูแล้วครับ ลงมาเอาน้ำ 5เครื่องด้วยกันครับ สองหนาหมดไหมครับ ไม่ใช่เนาะ ไปครับ
ต้มสด กูไก่มาเตรียมจักหมาไหนมาทำให้
ตอนนี้กำลังผสมยาไปแล้วครับกำลังเทยาผสมลงไปแล้ว
ไอ้จะออกนี่จะว่า ว่ากู
<laughs>
หา
แซมเขาให้เขาผม
แกแซมเขาก็ผม
น้ำเขาเว้ย
ตอนนี้เสร็จแล้วครับ ทั้งหมด5เครื่องครับ เดี๋ยวก็ ติดแล้ว ไปดูตอนฉีดครับ เริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่ม ฉีดแล้วครับ กำลังฉีดอยู่ ขนานนากันไปเลยครับลงไป จากตะวันตกไปตะวันออก ฉีดตามลม ไปแล้วครับ ควันออกฝุ่นปุ๊บเลยครับ นี่ครับ วิธีฉีดยา ในแปลงนาครับ ตามมาดูครับ ครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ครับ ตามมาครับ ตามมา ชีวิตของเกษตรกรครับ ทำนาก็จะต้องฉีดยาฆ่าหญ้า ถ้าไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า มันก็จะไม่ได้รวงข้าว ข้าวมันก็จะไม่ได้ครับ หญ้ามันจะถมหายหมด ที่นี่เราฉีดยาเข้าไปแล้ว มันจะเหลือแต่ต้นข้าวครับ ข้าวก็เอาปุ๋ยมาใส่แล้วมันก็จะงาม งามเสร็จ ผลผลิตของมันก็จะได้เยอะครับ ถ้าเราไม่ฉีดยาเลย ข้าวมันก็จะไม่งาม เพราะว่าหญ้ามันรกครับ หญ้ามันรกมากเลย นี่ครับ ทั้งหมดห้าถัง ห้าคนครับ คลิปนี้จบลงไว้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ